โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ และวันนี้ผมจะมาสอนหาเบ็ดของแม่มด แล้วก็เบ็ดลาวา และเบ็ดที่ได้จากใต้น้ำนะครับ เป็นเบ็ดใหม่ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย โอเคครับ ก็เบ็ดแรกนะครับที่จะได้คือเบ็ดของแม่มดนะครับ เสร็จแล้วนะครับเขาก็จะให้เราไปหาส่วนผสมนะครับ ส่วนผสมก็จะอยู่เกือบทุกเกาะเลย ทุกเกาะเลยก็ได้ครับ แล้วก็เกาะหนึ่งก็จะมีประมาณ สามถึงสี่ อันนะครับ พอเราได้มาแล้ว เราก็จะมาแลกตรงนี้ มันจะสุ่มนะครับว่าเราจะได้ไหม แต่ว่ายังไงก็ได้ครับ ถ้าสมมติว่าเรามีแบบ เจ็ดแปด อัน แล้วก็เราจะได้เป็นเบ็ดไม้กางเขนอันนี้มา แล้วก็จะได้เป็นเรือด้วยครับ เรือก็จะเป็นเรือนี้ครับ นี่ครับ เรือที่จะได้ก็จะเป็นเรือนี้ ก็ไปต่อกันที่เบ็ดที่สองครับ เบ็ดที่สองก็จะเป็นเบ็ดที่ได้จากใต้น้ำครับ เป็นเบ็ดใหม่นะครับ เป็นเบ็ดนี่ครับ ก็วิธีส่วนวิธีการหานะครับ ก็ให้เรามาซื้อถังออกซิเจนตรงนี้ครับ แล้วเราก็ยังไม่ต้องใส่นะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาเรืออะไรก็ได้ครับ ต้องมีเรือนะครับ ก็ขี่ตามผมมาเลยครับ เราจะผ่านตรงนี้ไปนะครับ เลี้ยวขวานะครับ แล้วก็ตรงยาวๆเลยครับ ก็มาเจอเดี๋ยวก็เลี้ยวซ้าย เราก็จะขี่มาเรื่อยๆครับ จนเจอหินเป็นลักษณะอย่างนี้ ขี่ตรงมาเลี้ยวขวาจากเกาะแรกครับ ขวาแล้วก็จะเจอหินอย่างนี้ครับ ให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวประมาณนี้ แล้วก็ขับไปเลยครับ ขับตรงไปครับ นี่ครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเจอเป็น เนี่ย มันจะเป็นแบบอะไรสักอย่างนี่แหละ ก็ให้เราอยู่ใกล้ๆมันครับ เสร็จแล้ว แล้วก็ใช้ถังออกซิเจนครับ ถังออกซิเจน ไหนนะ ออกซิเจนเหรอ เนี่ยครับถังออกซิเจนอันนี้นะครับ ก็ให้เราใส่ลงไปเลยครับ แล้วทีนี้เราก็โดดลงไปเลยครับ หลังจากนั้นใช้แนะนำนะครับ ใช้เป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่ง เพราะว่ามันจะไปได้เร็วขึ้น มันไม่ใช่ได้เร็วขึ้น มันจะสามารถแบบเห็นได้ชัดขึ้นนะครับ พอเราลงมาเสร็จ เราจะเจอป้าย stop นี่ครับ ป้าย stop แล้วก็เข้านี่ครับ เข้าไปเลยครับ เข้าไปข้างใน <coughs> แล้วก็แล้วก็หาทางไปต่อครับ ก็จะเป็นทางนี้ หาทางไปต่อเลยครับ แล้วก็มุดลงมา โอเค ก็เข้าซอกเล็กๆไป แล้วก็เราจะว่ายขึ้นข้างบน ก็จะเข้าช่องนี้ ช่องนี้จะเล็กมากครับ ก็เข้าไป ก็เข้าได้อยู่แล้วแหละ หลังจากนั้นก็เราก็จะขึ้นไปข้างบนครับ ก็ถึงแล้ว ก็ขึ้นไปข้างบนครับ ก็นี่ครับ ก็ถึงแล้วครับ แล้วก็นี่ครับเบ็ด เบ็ดจะอยู่ในราคา สองหมื่น บาทนะครับ นี่ครับก็จะมีเป็นรองเท้า น่าจะว่ายน้ำไวขึ้นครับ ก็ไปต่ออันที่สามกันเลยครับ อันต่อไปครับ เบ็ดแมกมาหรือเบ็ดลาวานะครับ ก็อันนี้จะเป็นเบ็ดที่ใช้เวลา แล้วก็ใช้ดวงด้วยครับ ถ้าสมมติดวงดีก็จะได้เร็ว แต่ถ้าดวงไม่ค่อยดีก็น่าจะช้านิดนึงครับ ก็เป็นเกาะนะครับ นี่ครับ จะตกตรงนี้นะครับ ปลาบัฟเฟอร์นะ เราจะตกจนกว่าจะได้ปลาปลากระเป้านะครับ ก็พอได้แล้วนะครับ ก็เดินตามผมมาครับ โอเคครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็หันขวาครับ มันก็จะเป็นทางเข้าอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นไม้อะไรพวกนี้นะครับ เข้าไปเลยครับ นี่ครับ พอเราถึงตรงนี้ปุ๊บ ให้เราหันหลังครับ มันก็จะเป็นรูตรงนี้นะ เข้าไปเลยครับ อึ๊บอึ๊บ อ่า เสร็จแล้วพอเราเข้ามาเลี้ยวขวา นี่ครับ เราก็จะมาคุยกับตัวนี้ ถ้าเราได้เจ้าปลาปลากระเป้าแล้ว เราก็ให้ถือไว้ เสร็จแล้วก็มาคุยกัน คุยกับเจ้าออร์คตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้เบ็ดแมกมามา เบ็ดนี้ได้ฟรีนะครับ แล้วก็เบ็ดของแม่มดก็ได้ฟรีเหมือนกันครับ ก็เบ็ดก็จะบวกตามนี้นะครับ นี่ครับ เบ็ดของแม่มดก็จะบวกโชค ห้าสิบ ครับ แล้วก็นะครับ เบ็ดใหม่ เบ็ดใต้น้ำก็บวก ยี่สิบห้า ครับ แล้วก็เบ็ดลาวาบวก สิบห้า โชคครับ ครับ ก็สำหรับ สาม เบ็ดในวันนี้นะครับ ก็จบแล้วนะครับ ก็สำหรับคนที่ดูจบก็ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ มันเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆของผมครับ ก็ทำ ถ้าทำแล้วก็ขอขอบคุณนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคนได้ได้ปลาดีๆนะครับ ก็โอเคครับ ก็ขอบคุณครับ